สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาดูเมล็ดพันธุ์ถั่วพูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดาวปลูกถั่วพูแค่ต้นเดียวดูดาวเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ อันนี้คือเก็บจากเมล็ดที่แก่จัดแล้วก็เมล็ดที่แห้งคาต้นเลยนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้ค่ะ ถั่วพู จริงๆเราปลูกต้นเดียวเนี่ยเรากินได้ตลอดเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นเดียวนะคะ เก็บแล้วเก็บอีกจนไม่ทัน พอเก็บไม่ทันมันก็จะเป็นฝักใหญ่ๆ แล้วก็แก่คาต้น นี่วิธีเลือกดูค่ะเพื่อนๆ นี่มันมีสองแบบเลยให้เพื่อนดู เมล็ดที่ตึงๆแบบด้านขวานี้คือ เอาไปปลูกใหม่เกิดแน่นอนกับเพื่อนๆ ปลูกก็แสนง่ายเลยค่ะ ขุดหลุมนิดเดียวไม่ต้องขุดนะเนาะ แค่พรวนๆดินแล้วก็เอาเมล็ดถั่วฝังไปในดิน รดน้ำเช้าเย็นก็เกิดแล้วค่ะเพื่อน ปลูกง่ายมากค่ะถั่วพู แต่เวลาได้ติดแล้วนะคะ ผลก็จะออกตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดาวแบบเก็บไม่ทันเลย นี่เอามาตากแห้ง เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป จริงๆเวลาไปซื้อเขาแค่สี่เมล็ดในถุงนะคะ ยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆ เมล็ดมันจะอ้วนๆแบบนี้ค่ะ เมล็ดแก่อ้วนๆ แต่อีกอันนึงเนี่ย อันนี้ก็จะแบบฟีบๆหน่อย อันนี้ก็อาจจะเปอร์เซ็นต์การเกิดไม่เยอะ แต่ถ้าเต็มๆแบบนี้นะ เกิดแน่นอนเพื่อนๆ ในฝักหนึ่งนี้ก็มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ อย่างฝักนี้แปดเม็ด ฝักเล็กค่ะไม่ใหญ่ แต่ถ้าฝักใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้ก็น่าจะแบบเยอะอยู่นะเพื่อนๆ ต้องแกะดูแล้วก็เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ก็เอาไว้ปลูกต่อไปได้อีก เวลาไปซื้อเนี่ย <laughs> สี่เม็ด ยี่สิบห้าบาทแพงมาก แล้วก็จะเกิดหรือเปล่า แต่อันนี้เกิดแน่นอนเพื่อนๆ นี่ฝักใหญ่เบิ่มๆเลย ถั่วพูอร่อยมากๆ แล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ อันที่เพื่อนๆเห็นอันนั้นก็ดาวตากแห้งเมล็ดอัญชันค่ะ เยอะมาก นี่เลย เอาไปปลูกกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เวลามันกินไม่ทันนะ ปล่อยให้แก่คาต้นเลย แล้วก็เก็บมาตากแห้งแบบนี้ แล้วเก็บใส่กระปุกไว้ เอาไว้ปลูกต่อไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ วิธีปลูกก็แสนง่ายค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ไว้ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะเพื่อนๆ ไปลองทำดูกันนะคะ เก็บฝักแล้วก็ลองไปฝังดู เกิดเป็นต้นใหม่หาที่เลื้อยให้เขา เวลาต้นถั่วพูมันได้เกิดแล้วมันได้ออกลูกออกผลแล้ว มันดกจริงๆค่ะเพื่อนๆ กินไม่ทันเลยต้นหนึ่ง ลองไปปลูกดูค่ะ